สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้มาอัปเดตครับ อัปเดตทุเรียน หลังจากฝนตกครับ ฝนตกวันที่ 5 นี่ก็ได้ 3 มื้อ 4 มื้อครับ ห้ำดอกบานครับพี่น้อง ปีนี้ว่ามันสิรอดกับฝนกะบ่รอดครับพี่น้อง ตกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ เปียก จนนี่กวาดโคนครับพี่น้อง จนนี่กวาดโคนเลย ซุ่มนี่ครับบาด สูบสื่นหลาย ร่วงนี่ครับบาดนี่ครับ เหลือแต่ขวนครับก็มีครับ ที่เหลือก็จักเป็นทรงใดครับ บิดๆ งอๆ ครับพี่น้อง หลังจากวิกฤตกับยอดไหล เร่งให้แก่กะยังช้าอยู่ครับ แล้วมาเจอฝนอีกครับพี่น้อง ปีนี้รุ่นสองครับ รุ่นแรกนี่คือผ่านครับ รุ่นแรกก็มีบ่หลายครับ มีห้าหกต้น รุ่นสองนี่ 30 กว่าครับ ทุเรียนมีนี่ 40 ต้น รุ่นสองนี่ก็สิรอดม่วนปัดดอกรุ่นเลยครับ ที่ปัดสามมื้อมาน่ะ จักสิอยู่บ่อยู่ครับ จักสิร่วง กะฉีดพวกอะมิโน แคลเซียม โบรอนอยู่สองมื้อครับ หลังจากฝนตกแล้วฉีดอยู่สองมื้อ ว่าสิอยู่หรือสิร่วงครับ หลายแต่ร่วงครับพี่น้องเอ้ย ปีนี้เฮ็ดทุเรียนยากครับ จากวิกฤตยอดไหลแล้วก็มาเจอฝนครับ ว่ามันสิรอดปีนี้ก็บ่รอด มาเจอฝนห้ำปัดดอกครับพี่น้อง ตัวใดมันขึ้นเจ็ด หางแหย่ใหม่มันก็สิรอดนะครับ นี่รุ่นสอง ตัวใดมันใหม่กว่ามันก็สิรอด ตัวใดมันบานใส่มื้อนั้นก็สิร่วงเลยครับพี่น้อง ปีนี้เฮ็ดยากแฮงทุเรียนครับพี่น้อง คุมใบก็ยากครับ บ่แก่ง่าย ฉีดเร่งใบแก่ฉีดอยู่ห้ารอบหกรอบก็บ่แก่ครับพี่น้อง คือฝนตกมารุ่นนี้ดีแล้วครับพี่น้อง ตกมารุ่นนี้ดีครับ รุ่นนี้ผ่านวิกฤตครับ รุ่นแรกก็มีหน่อยครับรุ่นนี้ มีที่คือๆ เนี่ย ติดเนี่ยก็สองต้นสามต้นครับพี่น้อง นี่ ว่านั่นก็ร่วงครับ นี่ ตัวนี้แต่งไปแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ทุเรียนได้เดือนหนึ่งครับ เดือนเศษๆ ม่วนนี้ครับ ยังบ่พ้นวิกฤตครับพี่น้อง หางแหย่ยังโลนอยู่ครับพี่น้อง ตัวได้ขึ้นลูกขึ้นเกล็ดไว้กะรอดนะครับ บางฝนตกครับ วันที่ 5 ครับพี่น้อง ถ้ามันตกเป็นชั่วโมงคือเขาอะครับพี่น้อง บ่เหลือแล้วครับ เพราะว่าปัดดอกอยู่ 2 มื้อ 3 มื้อ รุ่นนี้ปัดดอกแล้ว 2 มื้อ 3 มื้อฝนมาครับพี่น้อง รุ่นนี้ถือว่า เป็นรุ่นที่หลายที่สุดในสวนครับ ประมาณ 30 กว่าต้นครับ ลุ้นกันไปครับพี่น้อง ปีนี้ อยู่ต้นละ 10 หน่วย 20 หน่วยก็เอาครับพี่น้อง ปีนี้ ต้นใหญ่ๆ ก็ได้ครับพี่น้อง เฮ็ดยากครับ ภาวะอากาศบ่เป็นใจครับพี่น้อง เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน ปรับนำบ่ทัน ทุเรียนก็ปรับนำบ่ทันอย่างที่ครับ มันโลนครับ เห็นบ่ครับ เหลือแต่ขวนครับพี่น้อง มันก็สิรอดแด่รุ่นบานรุ่นนี่ครับพี่น้อง บานรุ่นมันก็สิเป็นจั่งใดพู้นนี่ครับ น้ำมันก็เกินอีก โอ้ มีแต่แนวครับพี่น้อง ปีนี้โลนหลายเลยครับพี่น้อง ปีนี้ แบบเห็นแล้วบ่อุ่นใจเลยครับพี่น้อง เห็นนำต้นนี่เหลือหน่อยแฮง เหลือน้อยมาก นี่ครับ รุ่นบานที่หลังครับ ฝนตก รุ่นบานที่หลังฝนตก แต่ลุ้นกันไปวันสิอยู่บ่ครับพี่น้อง แต่ขนาดเราถอยน้ำไม่ทันยังร่วงเลยครับพี่น้อง ฝนมาห้ำนี่ซ้ำได้ครับพี่น้อง นี่ ปีนี้ถือว่า เจอหลายรอบครับวิกฤต แต่เจอหนาวอันช่วงเฮ็ดดอกนั่นก็ใบร่วงก็ใบร่วงนะครับ ก็ถือว่าสูงสุดเลยครับ 19 องศาครับ มีหนาวสูงสุด 9 องศา แล้วก็ 10 อยู่นี่ครับ ต่ำสุดแฮงครับ ก็มาหนาวแล้วก็มาฮ้อนครับ นี่ละรุ่นนี่แหละครับ รุ่นนี้ถือว่าหลายที่สุดในสวนครับ 30 กว่าต้น แต่บานใส่ฝนนะพี่น้อง ปีนี้ทำทุเรียนเหนื่อยมากครับพี่น้อง บางก็สิต่อยแกะหมวกนี่ครับพี่น้อง ตัวได้บานใส่ฝนกะร่วงครับพี่น้อง ตัวได้บานรุ่นก็สิไคแน่ครับพี่น้อง กะตัวได้บานมื้อฝนตกห้ำนะว่าแม่นบ่เหลือเด้ครับ บานก่อนมื้อหนึ่งสองมื้อนี่ มันสิหลุดเลยครับพี่น้อง รุ่นขั่วเหนียวครับ ดีเลยครับ ได้ฉีดขั่วเหนียวครับ ว่าซั่นละโลนเบิดเลยครับ <laughs> ขำๆ ครับ ว่ามันขั่วเหนียวนี่มันเหนียวแต่ขั่วเลยครับ หน่วยบ่เหนียวครับพี่น้อง มันก็โลนไปนำครับพี่น้อง มันก็ง่ายๆ กะน้ำเกินแล้วครับพี่น้อง ฝนตกมา แต่ว่ากะฉีดไปสองรอบแล้วครับ อยู่เหลือกะเอาครับพี่น้อง ทำทุเรียนนี่ เฮ็ดทุเรียนนี่ครับ มันสิมีคำว่า ปีหน้าเฮ็ดใหม่ครับ มันสิเป็นทรงนั้นครับ ถ้ามันโลนปีหน้าเฮ็ดใหม่ครับ คำนี้ใช้ได้ตลอดครับ ปีนี้โลน ปีหน้าเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง ทีละกะโฮงกะห่างเลยครับพี่น้อง บ่ได้ลงให้พี่น้องซื่อ ฝนตกห่ำ มันเหนื่อยครับพี่น้อง <laughs> เฮ็ดทุเรียนนี่เหนื่อยมาก ถ้าเจอฝนนี่ โอ้ย นี่ครับ รุ่นม้วนมันสิเหลือครับ รุ่น 3 ครับ รุ่น 2 ครับ นี่ครับ รุ่นบ่ทันบานนี่แหละครับ ม้วนมันสิเหลือครับพี่น้อง ตัวได้บานใส่ฝนนี่มันคอยร่วงไปนำเลยครับพี่น้อง มันได้ 2-3 มื้อ ก็ฉีดบำรุงอยู่ครับ น้ำเกินว่าง่าย รุ่น 2 นี่ถือว่าหลายครับ รุ่นแรกห้าหกต้นครับ ถ้ารุ่นแรกนี่ได้ 30 ต้นมันก็สบายครับ ว่ารุ่น 2 นี่หลายครับ นี่ละ รุ่นนี้แหละครับ รุ่นกำลังบาน กำลังหางแหย่ กำลังใหม่ครับพี่น้อง กำลังสิถอดหมวก มาลุ้นกันต่อไปครับ ฉีดอาหารนะครับ ซอยมันครับ นี่รุ่นนี้ก็ไคแน่ต้นนี้ครับ ต้นนี้มีบานแล้วก็บ่ทันบานก็มีครับ ยังตุ้มๆ อยู่ก็มีนะครับ ต้นนี้เป็นทีหลัง ก็รุ่นนี้ก็สิรอดอยู่ครับ ม่วนบานทีหลังนี่ คือรุ่นบานใส่ฝนนะครับ 2-3 มื้อนี่เหลือแต่ขั่วครับ ขั่วเหนียวครับ เพื่อสิผ่านแต่ละรอบแต่ละด่านเลยครับพี่น้อง ทุเรียนนี่ กว่าจะผ่านแต่ละด่านนี่บ่แม่นธรรมดาเลยครับพี่น้อง สู้กันไปครับทุเรียน ปีนี้ถือว่าเฮ็ดลำบากครับพี่น้อง ได้ถอดหมวกนี่ครับบัดนี้ ตัวมันอยู่ ถ้าบ่อยู่กะ ปีหน้าเฮ็ดใหม่ครับพี่น้อง นี่แหละ ทุกคนกะเจอหลายๆ อยู่แล้วครับพี่น้อง เฮ็ดสวนทุเรียนนี่ต้องทำใจครับ สิความดันเบาหวานสิมาพร้อมกันเลยนะครับพี่น้อง เขาลงทุนเลยครับ ทุเรียน ลงทุนตั้งแต่แต่ละรอบเนี่ย โอ้ ถือว่าฉีดหลายครับพี่น้อง เขาว่าหยังดีๆ ก็จัดฉีดให้ ขั่วนอกขั่วเหนียว เร่งใบแก่ หยุดใบอ่อนครับ ถ้าใบอันใหญ่ปานนี้ครับ บ่ว่าแต่เร่งครับ ฉีดห้ารอบก็บ่แก่ครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังเฮาคือต้องเฮ็ดใบตัวนี้ครับ บ่ใบนี่ครับ มันหนาวครับ รุ่นแรกมา มาเจออากาศหนาวครับ มันก็โลนเบิดครับพี่น้อง หนาวหนาว หนาวหนาว หนาวนานครับ ก็ต้องดึงยอดครับพี่น้อง ดึงยอดมาบาด ยอดมาบ่ออก มาออกช่วงอากาศร้อนๆ ครับ ออกทีหลังบาดนี้ ก็เร่งบ่ทันเลยครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาต้องเฮ็ดใบ ใบหน่อยนะครับพี่น้อง ถ้าใบเฮาบ่หน่อย ใบเฮาเต็มที่ เฮาก็สามารถเบรกใบหยังได้นะครับพี่น้อง ในสภาวะแบบนี้มันเบรกบ่ได้ครับ เฮาต้องเอาใบมาเพื่อจะได้เลี้ยงต้นเลี้ยงหน่วยครับ อยู่ติดหน่อยดีกว่าบ่ติดนะครับพี่น้อง ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งใบบ่มี เฮาสิเอาแต่ดอก ใบโลนก็บ่อยู่อีกเด้ครับพี่น้อง ก็ต้องเฮ็ดทุกวิธีทางนะครับ ใบมันก็เริ่มสีเข้มนี่นะครับพี่น้อง ฉีดห้ารอบเลยครับพี่น้อง เขาว่าหยังเร่งให้แก่ก็ฉีด มันก็บ่แก่จักเทื่อครับพี่น้อง นี่แหละ แก่ช้า นี่ครับ รุ่นแรก รุ่นแรกก็ยังโลนนะครับพี่น้อง กะโฮงกะห่างครับพี่น้อง นี่ล่ะ หน่อยแฮง ต้นนี้ก็สิได้ประมาณ เอาสัก 20 ซะครับ บ่ต้องว่าเอาหลายครับ ให้ได้ 20 นี่ก็พอแฮงนะครับ ต่อต้น ปีนี้ สำหรับปีนี้ครับ ปกติปีนี้ ทุเรียนต้นนี้ ปีที่แล้วมันก็ 50 ไปแล้วครับ มันใหญ่ ปีนี้ก็สิเหลืออยู่ประมาณ 10 กว่าหรือ 20 นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละ มันเหลือหน่อยก็เอาหน่อยครับพี่น้อง ปีนี้ สู้กันไปครับพี่น้อง เฮ็ดทุเรียนนี่ บ่มีคำว่าถอย ปีนี้บ่ได้ ปีหน้าเฮ็ดใหม่ครับ จั่งซี้ ปีหน้านี่ ทุเรียนนี่ พยายามเฮ็ดให้ได้จักสามชุดครับ ใบ จั่งเอาดอก เพราะว่ามันก็วิกฤตหลายๆ อย่างนะครับ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวลมมา ใบโลนครับพี่น้อง มันต้องเฮ็ด เพราะว่าเฮ็ดสองใบเลยก็มาเอาดอกบาน มาเจอหนาว ก็ต้องดึงยอดนะครับ มันใบโลนนะครับพี่น้อง นี่ รุ่นนี่แหละสิเหลือแน่ครับ บานทีหลังครับ บานหลังฝนตกครับพี่น้อง ครับ มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าหลังจากฝนตกแล้วก็ฉีดพวกนี้ล่ะ แคลเซียม โบรอน อะมิโนนี่ล่ะ ผู้ลางคนก็ฉีดหลายๆ อย่างเลยครับพี่น้อง เพื่อให้มันอยู่ ถ้าฝนตกแฮงก็ฉีดยากันเชื้อราพร้อมครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้สั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ถ้ามันอยู่จั่งใดเดี๋ยวสิลงพี่น้องเบิ่งอีก หลังจากฝนตกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ตกแฮงเติบอยู่ครับ จนได้กวาดโคนพุ้นละ ซุ่มเบิดพุ้นละครับพี่น้อง กวาดโคนครับ กวาดออกเบิดเลยครับ โคนเตียนเลย เพราะว่าฝนตกนะครับพี่น้อง กะตกมากะมื้อนี้มื้อ มาได้สองสามมื้อนะครับพี่น้อง มันก็เริ่มร่วง มีร่วง มีอยู่ มันต้องขึ้นเกล็ดพุ้นครับ จั่งสิฮู้ว่ามันลุอยู่หรือบ่อยู่ครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ